สัญลักษณ์ทางดนตรีครับอ่านักเรียนดูบนจอทีวีครับเครื่องหมายตัวสีดำๆพวกนี้นักเรียนเคยเห็นที่ไหนมาบ้างครับ เคยเห็นมาไหมครับ อันนี้เราเรียกว่าโน้ตตัว อ่าโน้ตตัวกลมนะครับจำง่ายๆเห็นไหมตัวมันทำไม อ่าตัวมันกลมๆมันก็เรียกว่าโน้ตตัวกลมนะครับโน้ต เป็นตัวโน้ตเดี๋ยวครูจะให้หนู ลองหยิบตัวโน้ตหนึ่งตัวที่หนูชอบนะครับเลือกเลยในตะกร้าของครูแล้วก็ลองพูดชื่อของมันพร้อมกับอัตราจังหวะของตัวโน้ตตัวนั้นด้วยนะว่ามันมีกี่จังหวะนะเช่นสมมติหนูหยิบขึ้นมาอึ๊บ หนูว่าชูนะครับอ่าให้ดูอันนี้โน้ตอะไร
คาเบต คาเบตหนึ่งชั้น
อ่าคาเบตหนึ่งชั้นหนูทดสอบโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับ
ครึ่งจังหวะ
ครึ่งจังหวะดีมากครับอ่า
โน้ตตัวขาวเท่ากับสองจังหวะ โน้ตตัวดำเท่ากับหนึ่งจังหวะ คาเบตหนึ่งชั้นมีครึ่งจังหวะ คาเบตหนึ่งชั้นมีครึ่งจังหวะ
โน้ตตัวกลมเท่ากับสองสี่จังหวะ
โน้ตตัวขาวเท่ากับ สองจังหวะ
อ่ะต่อไปเป็นกิจกรรมครับจับกลุ่มเข้าจังหวะเนาะอ่ะเป็นเกมครับจับกลุ่มเข้าจังหวะ กติกาของเกมก็คือครูจะบอกจังหวะเช่น ถ้าครูบอกว่า ให้นักเรียนจับกลุ่มให้ได้ สี่จังหวะหนูวิ่งมาถึงปุ๊บหนูหยิบตัวนี้เลย แสดงว่าในกลุ่มของหนู จะมีกี่คน เฮ้ย
คนเดียว
คนเดียวใช่ไหมอันนี้มันกี่จังหวะแล้ว สี่จังหวะแล้วใช่ไหมดังนั้นถ้าหนูหยิบตัวนี้หนูก็คนเดียวเต็มและในกลุ่มใช่ไหมเออเนี่ยสี่จังหวะถือไว้เลยแล้วก็ยืนคนเดียวไม่ต้องไปเกี่ยวกับใคร อ่าเราได้สี่เราได้สี่จังหวะแล้วไงใช่ไหมแต่ถ้าแบบคนวิ่งมาไม่ทันวิ่งมาไม่ทันหยิบตัวนี้ไม่ทัน หนูไปหยิบโดนตัวนี้ ตัวนี้ตัวอะไร ตัวดำมันมีค่ากี่จังหวะ หนูก็ต้องไปบวกกับคนอื่นให้ได้สี่จังหวะเข้าใจยัง เข้าใจยังอ่ะพร้อมนะ